อ๋อเป็นนักเรียนเหรอ <laughs>
นักเรียนอยู่ปไหนป .4 ป.5
จบแล้วนะครับจบแล
นักเรียน้
สัมภาษณ์ก่อนว่าอยู่ป
วนะ
มัธยม
ไหนป .4 ป
ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ
อนุบาล อนุบาล3ใช่ไหม
พิเศษครับเรามีพิเศษเยอะนะครับพวงมาลัยน้ำใจมอบ
ไฟงานวัด
ผู้แสดงนะ น่าจะเป็นรอบที่สองแล้วนะ
นักเรียนหลบรถหน่อยค่ะ
นักเรียนกลับบ้านไปนอนได้
นะครับ
นักเรียนพรุ่งนี้ก็เจอกัน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะ
รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้วป .6
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับมาใส่น้ำใจมอบให้กับผู้แสดงในชุดนี้
นักเรียนถ่ายรูป นักเรียนรุ่นเก่า
นะครับ เสร็จจากชุดนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับในส่วนของมอบโชคนะครับฉลากในส่วนของ พัดลมนะครับสัก6 ตัวนะ
งานวัด กงตาก
มอบให้รอลุ้นกันนะครับ6ตัว6 ชิ้น
งานวัดกงตาก
นะครับสำหรับพัดลมใน
ภาคใต้ค่ะพี่น้อง
รอบถัดไป นะครับ
สุราษฎร์ธานี
ในชุดนี้
โอ้ขยันปีนขึ้นเอาไฟไปใส่นะ
แจ้งผู้มอบก่อนนะครับท่านผู้ใหญ่
ขยันเอาปีนขึ้นเอาไฟนะ
จินตวัฒ น์นะครับอินพรหมนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2คลองกรูดนะครับของตำบลทุ่งรัง
งานวัด กงตากอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่น้อง
นะครับได้ มอบนะครับให้กับ
พามาเที่ยวงานวัดภาคใต้เบิง
ผู้แสดงและจับ
สิเป็นคือกับทางภาค
ฉลากนะครับ
อื่นบ่
มอบโชค ให้กับ
ไปไหนอะกันนี่
ผู้ที่ส่งฉลากมานะครับสัก6รายการนะครับท่านศึกษานะ
ครับขอบคุณท่านพี่พงศ์นะครับขอบคุณท่านเจริญปานแป้นนะครับขอบคุณท่านพิเชษ
เอาเป็น